สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้เป็นวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดวงชะตาในแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูเลยค่ะคนที่เกิดวันศุกร์วันจันทร์และพุธกลางคืนเนี่ยวันนี้ดวงคุณเด่นในเรื่องของการงานนะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะคะการเงินเนี่ยยังดีอยู่นะแต่ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยบอกเลยค่ะว่ามองไม่เห็นสักเท่าไหร่นะวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกนินทาว่ากล่าวนะหากได้ยินถึงหูนะคะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเข้าไว้แล้วสิ่งต่างๆนะคะจะกลับไปยังผู้ที่นินทาเราเองสำหรับดวงคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธแล้วก็วันอังคารเนี่ยเด่นในเรื่องของโชคลาภค่ะรวมถึงการเสี่ยงโชคนะคะส่วนในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังนิดนึงคือบริวารนี่แหละจะนำเรื่องราวนะคะให้เราปวดหัวปวดหมองกันละ งานเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคุณต้องลงมือคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองจึงจะประสบความสำเร็จสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีแดงสีม่วงน้ำเงินแล้วก็สีเขียวเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็ยังคงเป็นคริสตัลสีขาวหรือสีดำเพชรแล้วก็หยกค่ะแล้วใครก็แล้วแต่ที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของโชคลาภก็ดีเนี่ยให้ไปขอพรพระศิวลีองค์ท่านท้าวมหาพรหมแล้วก็พระราหูแต่ถ้าคุณต้องการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะให้ไปสักการะบูชาหลวงพ่อสดค่ะพระอุปคุตแล้วก็พระปิยมหาราช ทีนี้คนที่เกิดในวันนี้หรือเกิดในเดือนนี้นะคะธันวาคมเนี่ยแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะก็ขอให้เน้นในการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการออกโรงทานนะคะหรือการสมทบทุนทำบุญเกี่ยวกับโลงศพก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นอานิสงส์เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เวลาถึงขั้นที่มีอุปสรรคถึงวิกฤตต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันจะราบรื่นมันจะผ่านไปได้ข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือสุขภาพจะแข็งแรง ส่วนเรื่องของอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าเลี้ยงพระเนี่ยนะขอให้มีเมล็ดธัญพืชอยู่ในอาหารเช่นแกงมัสมั่นนะคะน้ำเต้าหู้ต้มถั่วเขียวขนมถั่วแปบนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก็แล้วแต่เงินทองนะคะก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วธุรกิจเราก็จะเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน มาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เนี่ยค่ะเลขที่ออกคือ สามหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งแปด รอบนี้ตัวนี้เลขหนึ่งเข้ามาทั้งหลักหลักสิบบนหน่วยบนแล้วก็สิบล่างนอกจากนี้นะคะในชุดวินเนี่ยก็ยังมีเลขแปดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นตัวกลับของสองตัวล่างด้วยนะคะส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เนี่ยเลขที่ออกคือ ห้าสองสอง แล้วก็ ห้าสอง รอบนี้ตัวในเลขห้าเข้ามาหลักร้อยบนค่ะแล้วก็ยังเข้ามาในหลักสิบล่างด้วยชุดจับคู่เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเข้ามาสองตัวล่างตรงๆเลยคือเลขห้า สอง ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดสี่หนึ่ง แล้วก็ หกหนึ่ง รอบนี้ตัวเน้นเลขแปดค่ะ เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะ แล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลขหกเนี่ย ก็เข้ามาในหลักสิบล่าง ชุดจับคู่ค่ะ เข้ามาสองตัวล่างด้วยเช่นกันคือเลขหนึ่งหกนั่นเองนะคะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมค่ะ รอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขสองเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเน้นที่เลขศูนย์กับเลขสองชุดจับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง แปด สอง เก้า สอง แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขสี่เลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองเน้นไปที่เลขสามกับเลขสี่ชุดจับคู่ สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขแปดเลขสามเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเน้นไปที่เลขหกกับเลขแปดชุดจับคู่ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด เก้า แปด ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาเลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานค่ะอานิสงส์จะทำให้เรามีทรัพย์มีโชค จะทำให้เราโชคดีพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ